สวัสดีค่ะ วันนี้เนเธอร์แลนด์ 19 องศาตอนนี้นะ แต่ว่าเขาบอกว่าจะมี เรียกอะไรจะวันนี้จะ 22 องศา <laughs> ตอนเช้าข่าวบอก ฟังผิดคิดว่าเป็น 40 องศา อุ้ยตกใจคนที่นี่ตายหมดแน่อะชัด เอกาโลปันดาเอฟเนะลังออฟดิไปจ้ะ โอเค
Even wachten. Anders zien ze eerst. Nee, nee.
เดี๋ยวมันไม่ไล่กันเอาไว้นะ
Ja.
อ๋อยายดูรุนเหรอรุน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเดินเล่นกันนะคะ แล้วก็วันนี้อากาศดีค่ะ 22 องศา แต่ตอนนี้ 19 บ่ายๆคงจะ 22 นะคะ ค่ะดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ คุณพี่สามี คุณพี่สามีช่วยถ่ายให้เอาใหญ่ได้ดูผมไม้เสียอีกดูผมรูน่ะลังซามมาใหญ่ดูอีกดูฟอเฮสเนลดุนอ่ะใหญ่ปักผมมาแอนนะใหญ่ไกลแอนลังซามสามีถ่ายให้ช้าๆโลเปิลเม็ดไม้ลังซามนะดูสเนลขอบคุณค่ะดังนิเวศค่ะไอ้กระป๋าเจนวันนี้มาเดินเล่นกันเนาะก็อากาศดีค่ะ22
Even wachten.
องศาแต่ตอนนี้ 19 นะคะ ก็เนเธอร์แลนด์นานๆจะมี 22 องศาสักครั้งหนึ่งนะคะ ไม่มีบ่อยนะคะ ก็คุณลูกก็มาเดินเล่นด้วยนะคะ ลูกสาวก็มาเดินเล่นด้วยนะคะ อยากก็ลุ้นๆเหรอ 8 minuten นะอะไรนะ Als ik dood ben, kan deze video naar mij. <laughs>
Ik zal hem naar je toesturen.
Naar mij te sturen.
ไอ้ใหญ่แดง water beautiful เนาะ
Ja.
In the water in the canal beautiful beautiful feel water no beautiful.
Maar het gaat toch 10 centimeter lager dan normaal.
เนี่ยชัดเนี่ยว่ากันนิดว่ากันดูเลยนะเดนยาโฟกัสเนี่ยต้นเกาลักนะคะยะเดสเกาลักเนาะเออกัตเนี่ยเนาะ Ja, heel mooi. Ik wil graag in Thailand.
Een roos.
Rood. Roze en geel en wit. ใบสีส้ม สีเหลือง สีขาวนะคะ
Nou, lang genoeg, 4 minuten.
8 minuten โอเค มากินพอเป็นดังเยี่ยมเลยที่รักนะคะก็เอาให้ได้8 นาทีก่อน <laughs> นะเราก็มาดูบรรยากาศกันท้องฟ้าวันนี้ แต่สวยสู้เมืองไทยไม่ได้เมื่อเช้าคุยกับลูก ท้องฟ้าที่เมืองไทยสวยกว่าที่นี่ เพราะที่นี่มันมีเมฆมีหมอกเยอะ ไม่เหมือนเมืองไทยสีฟ้าเขียวครึ้มสวยงามมากประเทศไทย ท้องฟ้าสวยกว่าประเทศเนเธอร์แลนด์ <laughs> เนาะ <laughs> เราก็อย่าไปว่าท้องฟ้าบ้านนี้ไม่สวยแล้วก็สวยเหมือนกันแหละ เพียงแต่ว่าอากาศมันจะยังไง เดี๋ยวก่อน ให้ดูดอกกุหลาบ นี่ใกล้ๆนะคะ ชอบมากเลยนี่นะคะอุ้ยลมมา มีสองดอกเลย อุ้ยน้ำเกี่ยว โอ้ยนี่ดอกสีเหลืองอ๋อบ้านชาวบ้านนะเนี่ย โอ้โหสวย สวยที่สุดเลยค่ะ อุ้ยตกใจ แมวแมว แมวมันมาร้องอ้อย มันคงถามเธอทำอะไรบ้านฉันฉันจ้ะ เปล่าจ้ะฉันไม่ได้ทำอะไรนะคะ ฉันแค่อยากได้ อันนี้เธอเฉยๆนะคะวิวสวยๆ ถ้าเวลาหน้านี้มันจะสวยแต่เนี่ยเราก็ทำได้บ้านเรามีเราก็ปลูกต้นไม้ได้เนาะ เราก็ไม่ต้องไปคิดอะไรใช่ไหมเราก็ปลูกต้นไม้ไป เนาะให้มัน เรียกอะไรให้มันมีร่มมีเงา แล้วก็เราก็เดินเล่นเนาะแล้วก็มีคลองขุดคลองเล็กแล้วก็มีน้ำถ้ามันไม่มีน้ำมันก็ไม่สดชื่นแต่ที่เนี้ยมันมีน้ำมันก็เลยสดชื่น นะคะ ก็เลยสดชื่นนะคะ เดี๋ยวหันมาทางคนถ่ายหน่อยหนึ่งกีสามีถ่ายให้ละ นะคะ ก็ Sukkaay นะคะขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะปีนี้ Sukkaay ก็อยู่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ อยากให้ท่านมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองเลยนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ ให้ทุกท่านมีสุขสี ให้มีความสุขใจ ให้มีความสุขสบายเกินใคร อย่าได้ มีทุกข์ยากขอให้มีแต่สุข ดอกไม้ สีแดง สวยงาม กุหลาบแดงโอ้สวยจะบินหนีไปไหน ลมมันปลิว <laughs> บินไปไหนไม่ได้ไปไหนลมมันปลิว นะ ฮ่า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  ชีวิตคือการต่อสู้ ศัตรูคือยากำลัง คนที่เป็นศัตรูก็คือตัวเราเองไม่ใช่ใครนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ